เซนครับ Official
เฮ้ยไปสตังค์ลง
อ่ะ
โอ้ยมาน้องลงรถเมล์แล้วเราต้องไปกินข้าวน้องเรามาที่นี่เพื่อกินข้าวร้านเจ๊เหมียวไงร้านประจำเราอะ
เนี่ยอร่อยสุดในย่านนี้
จริงจริงจริงตอนเราอยู่ปีหนึ่งเรามากินบ่อยมากเลย
กินให้อร่อยนะครับกินให้อร่อยเออเอาว่าไงพี่
เอ้ยเอ้าไอ้บาสมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ่ะว่า อ๋อพระธรรม
จริงเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่งอาหารเฮ้ยไอ้ตังคนดัง พี่เขาแก๊งวีพีทีซี่นี่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
มาเขามามีกูบอก
ใช่
เฮ้ยถ่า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 ยแชะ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 
ถาม เจ๊เฮ้ยพี่บอยนี่ พี่เออุ้ยพี่คิงพี่ดีมอุ้ยอุ้ยตัวจริงว่าไงว่าไงว่าไง
พี่พีทีพี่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 ที พี่บอยให้ตังค์ผมสองหมื่น
จริงเหรอติ๊บวันนั้นน่ะ
เออสุดยอด
เชื่อสุดยอดเออมามาสั่งอาหารเลยว่ะเออแล้วแล้วเจ๊เหมียวเขาไปไหนเนี่ย
อ๋ออ๋อแม่เหมียวเขาไปตลาด
อ๋อมีมีตอนนี้มีเมนูแนะนำว่าเพราะว่าพี่อ่ะกินกันล่าสุดก็ตอนปีหนึ่งเลยว่ะแบบตอนนี้กูจะจบแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเออแม่เหมียวบอกว่ามีอาสูตรใหม่
สูตรใหม่เหรอก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่
นั้นพี่เอาเอ่อมีเหลือง พิเศษ ใช่
มีเหลืองพิเศษอ่า
มีไก่ปะ
ตังเอาเลย
ไก่เหรอมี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 
เฮ้ยไก่ไก่ย่างพี่ไก่ดำอ่ะนะ
อ่างั้นผมเอาไก่หนึ่ง อืมอืม
เอาเอาเอามาตวงเลยเอามาเอามาตวงเลยเดี๋ยวหารกันคนละครึ่งตังเอามาหารคนละครึ่งพี่ก็อยากกิน
โอเค โอเค
ได
อ่าราคารา
เหมือนกัน
้
ราราคามันถูกลงนะพี่
อ่าจริงเหรอเออดีแล้วไม่เป็นไร
ถูกลงเหรอ
เออ
เออแล้วก็น้ำโค้กสองขวดเด้อ
น้ำโค้กสองขวดใช่ไหมโอเคได้ได้
อ่าโอเคโอเคไปไปตามมามามานั่ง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  เออเฮ้ยแต่วันนี้ร้านคนแบบเต็มร้านเลยเนี่ยเหลือแบบโต๊ะเนี่ยโต๊ะเดียวเออ
คนเต็มร้านอ่ะ ร้านนั้นจะดังนะเนี่ยพี่
ไม่ดังได้ไงดูดีเนี่ยแก๊งพี่บีพีทีซีมา
อืม ดังขนาดนี้
จริงจริงจริงปุ๊ปันปันปุ๊แตกอ่ะเอ้ยแล้วโปรเจกต์เพลงไหนแล้ว
อ่า
จะเสร็จแล้วดิ เมื่อกี้บัส
โอเคนี่ได้แล้ว
ยังไม่ได้เริ่มตัวอักษรแรกเลย
จริงเหรอไม่เริ่มเลยเหรอ
อ้าว
ไอ้น้ำโค้กอ่ะ
ใช่
ปั๊บปั๊บอ่ะน้ำโค้กออนี่
ไอ้ตั้งขอขอไก่หน่อยดิอยากกินไก่อ่ะอยากกินน่องอ่ะ
ได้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 เอาไปเลยเอาไป
ขอของงับกันเลยนะ งับ
อือหือ
ไอ้ตังโคตรช้ำโคตรลอย
โอ้โหจริงดิงั้นผมกินบ้าง
ลอยจริงเอ้ยลองชิมดู
สุดยอดเปล่าสุดยอดเปล่า
อื
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ย
ม
เออฝีมือผมเองไง
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยว
โคตรอร่อย
ลืมล้างมือด้วยนะพี่ผมบอก
อืมไม่เป็นไรเค็มๆเลย
<laughs> ประหยัดน้ำปลาดิ
เฮ้ย น้ำซุปโคตรอร่อยอะแบบกลมกล่อมจัดเอ้ยเด็กนั้นมันใครวะนั่น
อะไรอะ
นั่นมันยืนจ้องๆอะ
ฮะ
มันไม่ตังกินข้าวเหรอ
อะไร
ยินดีต้อนรับครับ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
เข้าเข้า
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อ่ะก๋วยเตี๋ยวเหรออ๋อไปหาที่นั่งรอได้เลยนะครับผม
นั่งยาว
มาตังกินข้าวต่อเถอะปล่อยเด็กบัน
เออเออ
ไอ้หนู
ไอเด็กนี่ใคร
นี่โต๊ะพวกพี่พวกพี่ตั้งกินข้าวอยู่เนี่ย
โรเดม
โต๊ะเต็มแล้วแล้วนั่นไงตรงนั้นไงมันมันโต๊ะเดี่ยวหรือเปล่านั่นน่ะตรงนั้นน่ะสองที่อ่ะ
ไม่เขาจูบจีกันอยู่
แล้วพี่อาจจะจูจีนอยู่ได้หนูมันยุ่งทำไมเนี่ย
ไม่อ่ะไม่ให้อ่ะ
เอา
ไม่ไม่เอา
เดี๋ยวพี่กิน
เอ้า
โอเค
ข้าวอยู่ไง
อะไร
เอา
อ่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหนูนะ
ครับ
นี่
อืมเออเออเออไปไป
อันนี้ใครอะน้องพี่เหรอ
เออไม่ใช่ไม่รู้จัก
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกก็เออมันไม่มีที่นั่งให้น้องเขานั่งเถอะ
<laughs> เดี๋ยวเล่น
เออ
อ่านั่งกินเลยเอาแล้วหนูชื่ออะไรเนี่ย
ไปไป
โอ้
อ่ะเอา
หนูชื่อแคทแน
เอาเอาหนู
ป
เอา
เนี่ยของพี่อยู่นี่เฮ้
หนูชื่อแคทแนป
เงา ไอ้หนูหนูจะกินอะไรของพี่ตั้งนานเนี่ยพี่ไม่
หนู
เอามา
ให้หรอกไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ของพี่ของพี่ของพี่ เออเอาเอาเดี๋ยวพี่ค่อยสั่งใหม่ก็ได้อ่ากินไปกินไปหนูชื่อ CatNap เหรอ
ได้หนูชื่อแคทแนป
โอ้ย ไอ้ตังกูยังไม่ได้กูได้สรุปสองคำเองอะ เออไอ้บาสบาสมึงมึงเอาอะไร
<laughs>
ฮะ
ไก่ปะ
เออไก่สองเลยพี่
เอาไก่สองก๋วยเตี๋ยวสอง
ไก่สองก๋วยเตี๋ยวสองใช่ไหม
ใช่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 โอ้ย แล้ว หนูมาจากที่ไหนเนี่ยทำไมหนูตัวนิดเดียวเองทำไมหนูกินเยอะขนาดนี้เนี่ย
หนูหิว
โอ้โหหิวแล้วกินไก่ทั้งตัวเลยวะเนี่ย
โอ้
พี่สองคนยัง
โรงงานไม่ให้กินขน
ไม่ได้กินมาเดือนหนึ่งแล้วมั้ง
ม
เออไม่ได้กินมากี่เดือนวะเนี่ย เออเออนั่นหนูก็กินเลย
อื้อหือ
เออกินอะไรบ้างล่ะพี่เออพี่สั่งก๋วยเตี๋ยวมาสองถ้วยหรือพี่ให้หนูถ้วยหนึ่งก็ได้ โอเค
อืม
เอาเอา
ได้แล้วจ้า
เอางอมงอมทำไมอ่ะ อ่าสุดยอดไอ้บาส
เออเออ
โอเค
เนี่ย ยังไม่ทันเข้าปากกูเลยไก่
ยังไม่ทันได้กินเลย
ก๋วยเตี๋ยว
พี่พี่เลี้ยงน้องเขาเหรอ
ไม่กูสั่งกินอันเนี้ยของกู
อ่ะอ๋อเหรออ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะอ่ะยังมีอีกอ่ะ
แคทนะครับของพี่ลูกเอ้ย
อ่ะอ่ะ
เออ
ของพี่เฮ้ย ตังอยู่นี่ตังอยู่นี่
อยากได้แค่ต้มกิน
เอ้ย
พี่
เลย
เดี๋ยวพี่เข้าน้ำก่อน
พี่
ฮะ
ผมผมจะบอกว่าเส้นกับไก่หมดแล้วนะ
จริงเหรอเออไม่เป็นไร
อะ
ใช่เราไม่เหมียวมา
ตังมาเลยตังมาเลย
เขาไปทำอะไรกันอะ
เออห้องน้ำ
ห้องน้ำหญิงอะพี่เนี่ย
มันห้องน้ำรวม จ้าตังกินเลยเนาะ ยุ
อะ
เอ้ยชุบกูกินตรงนี้ก็ได้เนาะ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  เนาะ
อะ
โอ้ยเอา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 เฮ้ยทำไมต้องมาแย่งกันด้วยเนี่ย
โอ้โอ้
เอามา
ฮะ เออแล้วพ่อแม่หนูอยู่ไหนเนี่ยทำไมไปเรียกพ่อแม่ของหมาดิไป กูไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไม่เอา เอามา
โอ้ย
อะไรวะเนี่
เอาไงดีวะตังเราเราเราได้กินนิด
ย
พี
หน่อยเองแล้วมันกินมาเยอะแล้วเนี่ย
่ ขออีก
ฮะ อ่า
ฮะ
เอาอีก
ไม่อิ่มอีกเหรอ
ของของของหมดแล้วของหมดแล้ว
เอาอีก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าไม่งอแงเดี๋ยววันหลังพี่เลี้ยง
ไม่เอาอ
โอ้โหี
ก
เฮ้ย
เอ้ยเอาไงวะเฮ้ย
โอ้ยอย่าตีเด็กอย่าตีเด็กอย่าตีเด็ก
เฮ้ย
ชิบหาย
อย่าตีเด็ก
ไอ้บ้านไปตีเด็กทำไม
ฮะ
ชิบหาย
ไม่งอแง
เออเออ
ผมไม่เอาปืนยิงแม่งก็บุญแล้วเนี่ย
เออ นั่นก็
แบ่งด้วย
เออไอสัตว์น้ำกูก็ซื้ออะ ไม่กินแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาม่าที่แถวเซเว่นดีกว่าไอ้ไอ้ตัง
อืม
เออมึงคิดบิลนี้มึงคิดเท่าไหร่วะ
ห้าร้อย
ฮะ
โอ้โหสั่งเยอะขนาดนั้นพี่สั่งเยอะขนาดนั้น
ฮะ
อ๋
ห้าร้อย
อตังกูหมดแล้วตังกูยืมตังมึงซื้อมาม่าได้ป่ะเดี๋ยวอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนไปให้
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าน้ำก่อนดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยล้างหน้าล้างตาสักนิดดิเอ้าน้ำไม่ไหลด้วยห้องน้ำที่นี่ฉี่ก็ได้วะ เออ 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 โอ้ยเช็ดต้องเช็ดกระดาษเช็ดชู่แล้วแหละเพราะว่า น้ำก็ไม่ไหล ไปตั้งไป เดี๋ยวเรานั่งเรานั่งรถเมล์อีกขบวนหนึ่งเอ้ยอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็กลับเข้าในเมืองกันน้อง
อ่ะไปไปไป อ่าอ่า
เอามามามาปิดประตูไว้ร้านจี้เหมียวด้วย เฮ้ยน้องคนเมื่อกี้กินเราแล้วกินกินกูได้กินไก่ไปคำหนึ่งก๋วยเตี๋ยวอีกประมาณสองสามคำอ่ะ
อืม ผมได้แค่ดมกลิ่นเองพี่
โอ้ยเฮียแล้วแบบหมดเลยอ่ะห้าร้อยกว่าโอ้
หมดเลย
เออเออเดี๋ยวถ้ารถรถรถเมล์อะไรมาเรียกกูด้วยนะกูได้ตอบก่อน
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย เฮ้ยช่องteekungzเขาก็ทำคลิปใหม่นะเนี่ยลงทุกทุกกี่โมงวะเนี่ยตามอารมณ์เขาด้วยเขาไม่ค่อยมีระเบียบวินัยนะteekungzเนี่ย โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย ลงคลิปไม่เป็นเวลาคนเราแม่งแบบ ควรจะทำให้มันดีใช่ไหมตังถูกไหม
อืมใช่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 แล้วพี่
เอ้ย เอ้ย
พี่พี่ที
หืม ว่าไง
พี่ที พี่
อะไร
พี่
ตัว TikTok อยู่
พี่
ว่าอะไรของมึงเนี่ยน้อง
พี่ พี่
โอ้ย ตะกี้ใครมาทำลูกกู
ชิบหาย
เอ่อเดี๋ยวนะครับคืออันนี้เอ่อ เอ่อเอ่อคุณลุงเป็นใครเหรอครับ
อ่า
กูเป็นพ่อเขา
พ่อของน้องแคทเหรอครับ
โอ้โห
CatNap เหรอครับ
อืม
อ่าคือว่าคนที่ตีลูกพ่อไม่ใช่พวกผมนะครับเมื่อกี้เป็นน้องน้องในร้านนู่นนะครับใช่
เป็นพนักงานครับ พนักงานในนั้นครับ
แต่น้องเขาบอกว่าเราทำ
ใช่ครับ
ฮะ
CatNap พี่ไม่ได้ทำนี่หนูบอกพ่อไปสิ
เอ้ยเอ้ย เอา
ไหนหนูบอก
เขาไม่ให้หนูกิน
เอา
เอา
เออบ้านมันอาหารพี่นี่
ไม่ให้กินโอ้โห
อ้าว
เอ้ย
ถ้างั้น
โอ้
เอ้ย
หนูกินในสองคนนี้เข้าไปเลย
ไอ้บ้าไอ้ไม่ใช่บาสไอ้ไอ้ตัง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 
เออ กูไปแล้ว
ไอ้ตังไอ้ตังไอ้ตังวิ่งมาเร็ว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 
ไม่อยู่แล้ว รอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พ่อลูกคนนี้มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันจะกินพวกเราวะไอ้ตังไอ้ตังกูวิ่งแล้วเฮ้ยขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟไอ้ตังขึ้นรถไฟ
เฮ้ยแค่นี้ โอ้ ผมเป็นพ่อมันไล่
ขึ้นรถไฟไอ้ตังเฮ้ย CatNap เฮ้ยเฮ้ยไอ้เด็กเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยกดปุ๊บปุ๊บโอ้โอ้
พี่รอผมก่อน
เร็วเร็วขึ้นรถไฟมาเฮ้ยพ่อเอ้ยเออพ่อมันเข้ามาไม่ได้ด้วย ลงรถไฟไปถ้าไม่อยากโดนกระทืบอะ ลงไปไอ้หนุ่มไอ้น้อง
ลงไป เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ตังไอ้ตังพ่อพ่อผังรถไฟพ่อผังรถไฟไอ้ตังไอ้ตังไอ้ชิบหา
ชิบหาย โอ้โห
ย เออกระโดดปุ๊บ
ไปแล้วโอ้โห
ชึบไปแล้วไปแล้ว
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม